สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมนะครับซานต้าท้าเผือกครับวันนี้ก็จะมานำเสนอข่าวที่ว่าบ้านเตชะณรงค์ตัดชุดให้ผู้หญิงคนนี้คนเดียวเท่านั้นครับอืมนี่ฮะ ก็หลักๆนะครับที่ข่าวนี้จะนำเสนอนะครับก็เกี่ยวกับผู้หญิงคนพิเศษที่สุดของครอบครัวนี้นะครับผม อ่า นี่ครับก็คือว่า น้องสาวนะครับทั้งสองคน ทั้งน้องแจน แล้วก็น้องเมย์นะครับผมที่เป็นน้องสาวของสงกรานต์นะครับ สนิทสนมกับคุณแอฟมากเลยนะครับ แล้วก็นี่ฮะข่าวก็บอกว่าเคยตัดชุดออกงานให้กับแอฟใส่อยู่บ่อยๆเรียกได้ว่าเป็นสาวคนเดียวที่แจนและเมย์เคยตัดชุดให้ใส่เลยก็ว่าได้ครับอืม นี่ครับคุณแอฟ นี่ นี่นี่แล้วน้องแจนกับ น้องเมย์นะครับผม เราลองมาดูชุดกันเลยดีกว่าครับ นี่ฮะชุดนี้ฮะ นี่ครับ ก็เป็นชุดที่คุณแอฟนะครับ เคยใส่ออกงานครับ อ่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับเพื่อนๆคราวนี้ก็คงรู้แล้วนะครับว่าเออใครใครคือคนพิเศษตัวจริงครับอืม ก็ไม่รู้นะครับก็ไม่รู้นะ อ่า อ่ะโอเคครับเพื่อนๆงั้นก็แค่นี้ก่อนนะครับผมก็ขอขอบพระคุณนะครับข้อมูลจากสยามท็อปิกนะครับที่มาอัปเดตข่าวสารให้เราได้ รับรับรู้รับชมกันในวันนี้ครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับถ้ามีอะไรคืบหน้าก็จะอัปเดตกันต่อกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะ